สิ่งที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆที่หนูอยาก present ทุกๆคนค่ะนั่นก็คือน้ำอร่อยของหนูในปีนี้ค่ะก็คือน้องน้ำผึ้งหมักนั่นเองทุกคน ระหว่างทำนะคะ ใส่ใจและคาถาลงไปว่าจงอร่อยจงอร่อยอย่างขึ้นลาให้แม่นะลูก เนี่ยเปิดมาคือโคตรโคตรโคตรหอมแล้วสตรอเบอรี่มันมีกลิ่นแบบถ้า YouTube ไปฟังก์ชันดมทุกคนต้องหอมไปกับบิม
เอาไปผสมเหล้าต้องอร่อยมากแน่เลยทุกคนมันแบบนัว
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและนี่ค่ะขอ welcome back กับรายการกับข้าวบ้านบิมค่ะซึ่งวันนี้ไม่ใช่กับข้าวหรอกแต่เป็นสิ่งที่เหมาะกับหน้าร้อนมากๆที่หนูอยาก present ทุกๆคนค่ะนั่นก็คือน้ำอร่อยของหนูในปีนี้ค่ะก็คือน้องน้ำผึ้งหมักนั่นเองทุกคนต้องเล่าก่อนว่าปี2ปีที่แล้วเนาะตั้งแต่เราเริ่มทำช่องมามีโอกาสได้ไปกินหลายร้านที่เขาเอาน้ำผึ้งไปหมักกับผลไม้แล้วรู้สึกว่าประทับจิตประทับใจจนอยากทำกินเองที่บ้านค่ะทุกคนและปีที่แล้วค่ะบิ๊มได้หมักน้ำผึ้งกับผลไม้ไว้เรียบร้อยค่ะจะเป็นน้องกล้วยแล้วก็มีน้องพีชคือจริงๆอยากทำพีชมากเพราะเป็นร้านไหนก็ไม่ค่อยมีคนเอาน้ำผึ้งไปหมักกับพีชก็เลยลองทำแล้วอร่อยมากแล้วก็จะมีน้องสตรอเบอรี่ด้วยที่ชอบมากในปีนี้ค่ะที่หมักไปแล้วปีที่แล้วนะแล้วกินปีนี้แล้วชอบมากก็เลยเกิดอยากทำคลิปขึ้นมาสำหรับปีนี้ค่ะเผื่อใครจะอยากหมักดองด้วยกันเพราะมันอร่อยจริงๆอ่ะมันเหมือนการทำไซรัปเองที่บ้านแต่เป็นน้ำผึ้งกับผลไม้นั้นๆและผลไม้อ่ะสมมติเป็นน้องสตรอเบอรี่ใช่ไหมแต่ละสายพันธุ์ก็มีกลิ่นไม่เหมือนกันพอเอามาหมักกับน้ำผึ้งมันก็หอมคนละแบบก็เลยรู้สึกว่า สิ่งนี้ดีว่ะอยากแชร์เรื่องกับทุกๆคนค่ะตอนนี้ค่ะเรามาทำกันดีกว่าว่าปีนี้เรามีผลไม้สดอะไรแล้วต้องทำยังไงถึงกลายเป็นน้ำผึ้งหมักเหล่านี้ค่ะ ส่วนใครรอชิมรสชาติท้ายคลิปจ้ะรอหนูนะจ๊ะ ต้องเล่าก่อนนะคะว่าน้ำผึ้งอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันก็คือน้ำผึ้งอ่ะจะไม่มีวันหมดอายุเนาะมันจะแบบเพราะมันเป็นน้ำตาลที่เข้มข้นมากๆมันก็จะแบบเขาบอกว่า3ชาติ3ภพไม่มีวันเสียฉันก็เกิดอาการสะสมน้ำผึ้งขึ้นมาไปเปิดตู้ข้างหลังก็จะเห็นว่าน้ำผึ้งเป็นพืชชอบมากแล้วเวลาดองเนี่ยก็จะดองกับผลไม้ที่เป็นตามฤดูกาลนั้นๆค่ะอย่างที่ปีที่แล้วบิ๊มดองเป็นตัวดองเดือน6เป็นสตรอเบอรี่ออกก็เลยดองสตรอเบอรี่และพีชออกด้วยพีชขาวก็เลยเป็นดองพีชแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากๆปีนี้ก็เหมือนกันปีนี้ตอนที่ถ่ายเป็นเดือน5เดือน5เนี่ยยังไม่มีพีชแต่ว่ายังมีสตรอเบอรี่และก็จะเป็นสตรอเบอรี่เหมือนเดิมเพราะว่าตอนสงกรานต์เราให้คนอื่นชิมสตรอเบอรี่ขายดีมากแม่ทุกคนแบบสั่งสตรอเบอรี่ค่ะนอกจากนั้นปีนี้ก็เลยคิดว่าอยากทำของที่ไทยขึ้นมาหน่อยและฤดูกาลนี้ค่ะอกร่องมาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองอกร่องกันดีกว่าแล้วก็ไปอ่านฝรั่งเขาบอกบลูเบอร์รี่ก็ดีและที่เขาชอบที่ฝรั่งเขาฮิตกันคือ pomegranate หรือว่าตัวทับทิมก็เลยไปซื้อทับทิมมาเพื่อดองเลยทุกคนแอบบอกก่อนผลไม้ทั้งหมดรอบนี้ซื้อมาจากตลาดไทยไม่ได้ค่าโฆษณาอยากขายเองเพราะว่าสั่งบ่อยแม่แม่สั่งบ่อยแล้วแม่ก็รู้สึกว่ามันสั่งจากหลายๆเจ้าของตลาดไทยสมมติเจ้าไหนลดอ่ะก็กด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 แล้วรวมกันส่งทีเดียวได้เลยก็รู้สึกว่าดีราคาดีอย่างวันนี้ได้สตรอเบอรี่1แถม1มาน้องเกาหลีเนาะในราคาประมาณ200กว่าบาทมั้งเดี๋ยวขึ้นราคาให้ แล้วก็คือสดจริงแม่ไม่ช้ำแต่บางเจ้าก็มีช้ำก็มีคือก็ต้องดวงเอาแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยช้ำหรอกอย่างทับทิมวันนี้มาก็สวยงามลูกฉันอยากเข้ากล้องมากขออภัยถ้ามันดูไม่ไฮจีนแต่เดี๋ยวน้องต้องลงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนทำน้ำผึ้งจะต้องไฮจีนมากค่ะลงลูก น้องสิงหาค่ะแมว ซึ่งอุปกรณ์นะคะ1มีขวดโหลเปล่าค่ะที่ล้างและลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์อย่างแรกขวดโหลเปล่าจ้านอกจากขวดแล้วก็จะมีพวกผลไม้เนาะซึ่งวิธีการเลือกผลไม้นะคะว่าใช้ผลไม้อะไรมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้มันเป็นเหล้ามากน้อยแค่ไหนด้วยเหมือนกับว่าน้ำผึ้งมันมีเขาเรียกว่ามอยเจอร์ความชื้นไหมอยู่ที่แบบประมาณ 17% ถึง 19% อยู่แล้วซึ่งถ้าเราใส่ตัวที่เป็นมีน้ำเยอะมากๆลงไปกับตัวน้ำผึ้งมันจะกลายเป็นมีความเป็นแอลกอฮอล์ที่สูงขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากกินตัวที่เป็นแอลกอฮอล์สูงให้เลือกผลไม้ที่ความชื้นต่ำหน่อยเช่นที่เขาฮิตกันอ่ะก็จะเป็นแอปเปิลหรือว่าตัวบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรเงี้ยแต่เขาบอกถ้าเลือกผลไม้ที่มีความชื้นสูงเช่นองุ่นอาจจะกลายเป็นเหล้าได้ง่ายขึ้นวันนี้น้องพิมก็เลือกองุ่นมาด้วยเพราะว่าอยากลองไงว่าถ้ามันเป็นเหล้าขนาดไหนแต่ใดๆก็ตามยังไงการหมักดองน้ำผึ้งกับผลไม้ก็จะเกิดเป็นเหล้าอยู่แล้วนะทุกคนนิดนึงอ่ะมีความแอลกอฮอล์หน่อยๆแต่ไม่สูงมากแต่วันนี้ก็จะมีผลไม้ตัวหนึ่งที่ไม่แน่ใจเหมือนกันจะกลายเป็นไวน์หรือเปล่าคือลิ้นจี่พอดีฤดูนี้ลิ้นจี่ออกก็เลยอยากลองเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาสรุปกันว่าจะเป็นหรือเปล่าปีนี้ไม่รู้ดองไปก่อนเริ่มค่ะอันดับแรกเอาผลไม้ไปล้างกันจ้า ซึ่งฤดูนี้เป็นน้องแอปเปิลออกกันเนาะก็เลยซื้อเอนวี่มาเพราะว่าหอมดิคิดว่าถ้าหมักแล้วลงทุนหมักทั้งทีก็อยากได้อะไรที่หอมๆ
แค่ล้างองุ่นทีละเม็ดเหรอ
ใช่เพราะว่าเวลาดองอ่ะพอดอง1 ปีก็กลัวมันจะเน่า <laughs> ก็เลยแบบค่อนข้างล้างเยอะนิดนึงแล้วก็ต้องรอให้มันแห้งทุกคนซึ่งบางคนอ่ะเท่าที่ถามร้านเนี่ยเขาทำก็บอกบางทีก็ไม่แห้งก็ได้แต่ว่ากลัวราขึ้นแต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าราไม่ขึ้นหรอกเพราะน้ำผึ้งมันหวานมากน้ำตาลมันเยอะก็นานาจิตตังแต่หนูกลัวหนูก็เลยล้าง แต่ดูนะคะเม็ดไหนเสียออกนะทุกคน มันไปเน่าในขวดนะ น้องลิ้นจี่แปลงร่างแล้วค่ะเย่ ต่อมาหั่นน้องแอปเปิลกันดีกว่า ซึ่งบิมจะหั่นแอปเปิลเป็นสักคำประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ไม่เคยลองแอปเปิลเหมือนกันแล้วก็ปีที่แล้วอ่ะตอนทำกล้วยคนหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแหละแต่ไม่ได้จิ้มกดมันไม่ค่อยออกหรือปะก็เลยคิดว่าปีนี้เดี๋ยวแอปเปิลจะขอจิ้มสักหน่อยค่ะแต่หั่นก่อนนะ เสร็จแล้วค่ะน้องแอปเปิล1ขวดที่1เดี๋ยวตอนนี้เราใส่ผลไม้ไปในขวดโหลก่อนค่อยมาราดน้ำผึ้งไปพร้อมๆกันนะคะทำทีละขวด รู้สึกตอนนี้ทั้งห้องกำลังอบอวลไปด้วยกลิ่นผลไม้นานาพันธุ์น้องพิมชอบผลไม้เย่ เสร็จ ตัวต่อไปค่ะสาลี่ แต่ถ้าใครไม่อยากทำนะคะตัวบำรุงสุขเขาก็มีขายเหมือนกันเดี๋ยวขึ้นเจ้าให้หรือว่าสามารถอุดหนุนฮันนี่ฟูได้นะคะฮันนี่ฟูก็จะเป็นน้ำผึ้งหมักกับผลไม้เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีเจ้าตรงนครนายกเนาะเจ้านั้นก็ไปกินดูได้ค่ะตัวกล้วยเขาอร่อยมาก แต่ถ้าเกิดใครอยากทำที่บ้านหาอะไรทำแบบนี้มันก็ ทำจ้า นี่ค่ะทับทิมนะคะทุกคนแกะมาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมให้เอามือดันดันตัว นี่เลย แล้วคนสุดท้ายเขาอกร่องค่ะปอกไว้เมื่อวานนี่ ไม่เคยเห็นใครอกร่องมาทำเหมือนกันก็อยากลองดูเพราะว่าชอบกลิ่นหอมของอกร่องมากๆก็เลยหั่นเป็นชิ้นเหมือนตอนหั่นพีชเลยทุกคนก็เป็นชิ้นธรรมดา อ่ะโอเค ต่อไปพอผลไม้ลงขวดเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็คือราดน้ำผึ้งลงไปอย่างก็ได้ให้ท่วมผลไม้ค่ะซึ่งน้ำผึ้งอ่ะบิมไม่ติดว่าต้องเป็นยี่ห้ออะไรเลยแค่เป็นน้ำผึ้งที่เขาบอกเป็นเพียวน้ำผึ้งอะเนาะก็เลยบิมได้น้ำผึ้งป่ามาแล้วก็นอกจากนั้นบิมใช้ตัวดอยคำกับตัวจิรดาค่ะเห็นคนไทยชอบรีวิวว่า2ยี่ห้อนี้มันน้ำผึ้งแท้ก็เลยใส่ไปด้วยรอบนี้ นะเริ่มเทไปค่ะให้ท่วมเลยค่ะ อาจจะเสียดายน้ำผึ้งนิดนึงแต่ว่า เพื่อหน้าร้อนหน้าของเรามันจะได้มีน้ำอร่อยกินกันค่ะ ต่อไปค่ะลิ้นจี่ อกร่องอกใจ คนของดอยคำหอมลำไยมากน้ำผึ้งแต่ละตัวคือกลิ่นไม่เหมือนกันเลย ดูให้น้ำผึ้งมันไปทุกอนูนะทุกคนแล้วค่อยปิดฝา เย่ ระหว่างทำนะคะ ใส่ใจและคาถาลงไปว่าจงอร่อยจงอร่อยอย่างขึ้นลาให้แม่นะลูก และน้องๆทุกคนก็คือผลผลิตของเราในปีนี้ค่ะทุกคนคะ2 4 6 8 9 ขวดนั่นเองค่ะ ซึ่ง พอเราทำเสร็จทุกอย่างนะคะทุกคนเราต้องเก็บไว้ในที่มืดถูกไหมคะแล้วก็สัปดาห์แรกให้เรามาพลิกน้องนิดนึงเพราะว่าพลิกทุกวันด้วยนะเพราะว่าบางตัวเขาเรียกว่าอะไรผลไม้มันจะดันลอยขึ้นมาข้างบนมันจะไม่โดนน้ำผึ้งแต่เราต้องพยายามหมุนมันนิดนึงเพื่อให้ทุกชิ้นมันโดนน้ำผึ้งกับทุกคนในสัปดาห์แรกเท่านั้นแล้วก็เปิดทุกวันเพื่อให้แก๊สมันออกเพราะว่าการหมักกับน้ำผึ้งเราไม่ต้องใช้แก๊สขนาดนั้นไม่งั้นมันจะปั้งแหละค่ะเปิดมันทุกวันแต่ว่าเวลาเปิดอ่ะเราจะเปิดแค่ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดเลยพอให้แก๊สมันออกอ่ะ เนี่ยแค่นี้พอแล้วสัปดาห์ต่อๆไปพอผลไม้มันเริ่มจมแล้วอ่ะก็ค่อยๆปรับให้มันน้อยลงเช่นอ่ะสัปดาห์หนึ่งอาจจะ 2-3 ครั้งแล้วค่อยลดลงมา2 ครั้ง1 ครั้งแล้วพอเดือนหลังๆก็คือไม่ต้องหมุนแหละ เรียบร้อยน้องจมไปอยู่ข้างล่าง 1 ปีผ่านไปนี่คือผลผลิตของเราค่ะไม่ใช่นี่คือของปีที่แล้วที่พิมทำค่ะก็จะมีสตรอเบอรี่มีกล้วยแล้วก็มีตัวพีชนั่นเองทุกคนซึ่งเอาจริงๆสตรอเบอรี่พิมก็ไม่จมนะไม่จมหมดแล้ว2ตัวนี้คือที่ซื้อมาจากบำรุงสุขแล้วก็มาหมักต่อเองของบำรุงสุขเขาจะให้พิมซื้อมาเป็นตัวสละแล้วก็ตัวกุหลาบซึ่งกุหลาบบำรุงสุขทำแล้ว2ปีบวกพิมมี1ปีเป็น3ปีตัวสละก็คือทำมาแล้ว1ปีบวกพิมมี1ปีเป็น2ปีค่ะและนี่ของน้องพ็อกเก็ตน้องบ๊วยเองค่ะน้องบ๊วย2ปีเหมือนกันเนาะแล้วน้ำผึ้งเหล่านี้นะคะเราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างอะเมนูที่กินบ่อยที่สุดคือชงกับโซดาชอบมากก็คือวิธีการนะคะถ้าใครมีตัว shaker สามารถเอาน้ำแข็งไปเขย่ากับน้ำผึ้งได้ชึบชึบชึบแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็ใส่โซดาก็ได้แต่บิ๊มอะไม่ได้ซื้อตัวนั้นมาไงก็ชงมาปกติเลยก็คือเอาไซรัปน้ำผึ้งใส่กับโซดากินเล่นค่ะมากินให้ดู เนี่ยบอกกับวันบ่ายๆได้ดีมากแต่ตอนนี้ค่ำละชอบจิบตอนบ่ายรู้สึกว่ามันเป็นความหวานที่มันหวานนวลๆหอมหอมหอมทั้งพีชหอมทั้งน้ำผึ้งทุกคนแล้วพอเติมโซดาซ่าหน่อยมันก็เลยแบบสดชื่นอะเหมาะสำหรับหน้าร้อนนี้เป็นที่สุดค่ะ แล้วกลิ่นพีชของบิ๊มอะในวันที่ผลไม้ไม่ดอกเปรี้ยวมากเนอะโทนมันก็จะเป็นโทนหวานทั้งหมดซึ่งจริงๆอะส่วนตัวชอบผลไม้ที่ออกเปรี้ยวหน่อยจะดีกว่า แต่ปีนี้ที่ดองก็คือหวานเจี๊ยบเหมือนกันนะหวานจ๋า
อร่อยมากเลยอะมันเป็นความหวานแบบมีมิติ คือมันเป็นกลิ่นน้ำผึ้งแหละ แต่มันเป็นน้ำผึ้งที่แบบเจือไปด้วยกลิ่นพีชอะอร่อยมากเลยอะน่าเอาไปทำแบบผสมอย่างอื่นเหมือนกันเนาะ แบบใส่กาแฟหรืออะไรอย่างงี้น่าจะได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆเราว่าทำแจกคนน่าจะดีนะ แบบมันดูแบบ crafting ดีอะดูใส่ใจดีอะแล้วก็อร่อยด้วย แบบดูแบบไม่ค่อยมีคนทำอะไร อย่างนี้ดีค่ะทุกคน เป็นไอเดียที่ดีนะคะ เดี๋ยวจะชิมตัวพีชที่ดองกับน้ำผึ้งนะคะ อร่อย คือมันก็เป็นพีชแหละ แต่เป็นพีชที่แบบเราว่าน้ำพีชอะมันออกไปกับน้ำผึ้งเยอะแล้วแหละ เหมือนตัวน้ำผึ้งมันชุ่มเข้าไปในพีชแทนอะอร่อยดีค่ะ ไม่เคยกินแบบนี้เลยอะแบบแปลกดีนะ เอาไปผสมเหล้าต้องอร่อยมากแน่เลยทุกคนนะมันแบบนัวใช้คำว่านัวแล้วกัน ดีมากเลยค่ะ
ต่อไปเป็นน้ำตัวสตรอเบอรี่ เนี่ยเปิดมาคือโคตรโคตรโคตรหอมแล้วสตรอเบอรี่มันมีกลิ่นแบบตอนที่เลือกมาก็ตั้งใจเลือกตัวที่กลิ่นมันหอมหน่อยก็ไม่คิดว่ากลิ่นพอผสมกับน้ำผึ้งแล้วมันจะพิเศษมากทุกคนอยากให้ได้ดมถ้า YouTube ไปฟังก์ชันดมทุกคนต้องหอมไปกับบิมมันหอมมาก นี่แหละสตรอเบอรี่คนสวย กลิ่นยังสวยพูดจริงๆเป็นกลิ่นที่แบบชอบที่สุดในปีที่แล้วคือชอบสตรอเบอรี่ที่สุด มันหอมหวานเปรี้ยวอะ เนี่ยกลิ่นเป็นสตรอเบอรี่หอมๆที่มีโทนหวานของน้ำผึ้งเพิ่มขึ้นไปรสชาติเป็นหวานอมเปรี้ยวอ่อนๆก็รู้สึกว่าผลไม้เปรี้ยวน่าจะเข้าอ่ะเพราะมันกินแล้วมันสดชื่นกว่า แล้วก็แต่กลิ่นน้องสวยจริงๆของเกดชิม
ขออนุญาตชิม MVP ของวันซีซั่นนี้นะคะ หอมนะ เรารู้สึกว่ากลิ่นมันแบบเบอร์รี่กว่า มันก็ต้องเบอร์รี่กว่าแหละ มันเบอร์รี่อะเบอร์รี่มันแรงกว่าเมื่อกี้เยอะเลย แล้วมันก็จะมีมวลแบบ fruity มากกว่าตัวพีชนิดนึง คือพีชมันจะนวลเนาะ แต่อันนี้มันจะมีรสชาติแบบบางอย่างที่แหลมขึ้นมานิดนึงอะอร่อยดีค่ะ
แต่เขาก็ยังให้พีชใช่ไหมคะ
ส่วนตัวรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เอาไปใส่อะแต่ถ้าสมมติเป็นโซดาในวันนี้นะ ก็จะยังเลือกพีชอยู่ แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันน่าจะไปแบบ mix กับอย่างอื่นก็ดูน่าสนใจ
ใช่ขอขายได้ไหมหันมาสิตอนสงกรานต์ค่ะบุ๋มบิ๋มทำ honey toast แล้วก็เอาสิ่งนี้ไปราดใน honey toast อร่อยมากคือเอาขนมปังหั่นใหญ่ใช่ปะใส่เนยแล้วก็ไปทอดทอดทอดในกระทะแล้วจนเนยมันแบบซึมเข้าไปข้างในแล้วมันกรอบใช่ไหมแล้วตอนท็อปปิ้งข้างบนอะราดน้ำผึ้งตัวนี้ลงไปทุกคนประเสริฐใช้คำนี้เลยเพราะมันทำหอมหวานแล้วมันก็มีกลิ่นแบบหอมผลไม้ขึ้นมาด้วยอะอร่อยมากฉะนั้นน้ำผึ้งค่ะไม่ได้แค่ชงน้ำโซดาได้อย่างเดียวค่ะทำ honey toast ก็ได้ด้วยหรือถ้าใครอยากให้แบบความหวานมันเคลือบขนมปังอะตอนที่เอาขนมปังไปดาดกับเนยอะราดน้ำผึ้งไปหน่อยแล้วก็เคี่ยวอะให้มันกลายเป็นแบบคล้ายๆ caramelize นิดนึงก็น่าจะดี แต่เมื่อกี้คือผลผลิตของ1ปีใช่ไหมคะแต่เรามีผลผลิตของ2ปีค่ะนั่นคือไวน์ของน้องพ็อกเก็ตค่ะ สวยมาก วิไม่คิดว่าของพ็อกเก็ตเปรี้ยว ทุกคนบ๊วยดีคือโทนผลไม้มันจะออกหวานเนาะแต่พอเป็นบ๊วยอ่ะ มันมีความเปรี้ยวฝาดแล้วก็สดชื่นมากๆเพราะมันหวานมันไม่หวานอะแล้วพอ2ปีกลิ่นบ๊วยมันหอมแบบหอมฟุ้งเลยจมูกเลยเนี่ยกลืนแล้วยังกลิ่นยังคุ้งอยู่ที่จมูกเลย หอมมากแล้วบ๊วยมันมีความหอมแบบกลืนแล้วกลิ่นแบบกลิ่นขึ้นมากเพราะอร่อยชงเหล้าดีมากแน่นอนตัวนี้จริงๆรู้สึกว่าเป็นน้ำที่กินได้เรื่อยๆค่ะอย่างถ้าตัวพีชหรือตัวสตรอเบอรี่อาจจะแก้วเดียวแล้วจบต่อวันแต่ถ้าเป็นบ๊วยเนี่ยน่าจะได้หลายแบบหลายๆแก้วเพราะมันแบบมันเปรี้ยวมันซ่ามันสดชื่น บ๊วยก็ดีมากเดี๋ยวปีหน้าจะลองบ๊วยบ้างค่ะแล้วพอ2ปีมันไม่มีเหล้าแล้วเนาะมันมีความแบบเป็นแค่น้ำเชื่อมไซรัปธรรมดาที่หอมมากๆมากๆมากๆอยู่กลิ่นธรรมชาติมากชอบ อะไร ขอชิมตัวเนื้อบ๊วยได้ไหม มันก็ดีนะเพราะบ๊วยเนื้อบ๊วยหวาน เหมือนบ๊วยที่สุกแล้วเพราะน้ำผึ้งมันเข้าไปอยู่เยอะเนาะหนังบ๊วยก็ยังเป็นแบบเป็นหนังและเป็นมีความเป็นผิวอะผิวที่มันฉ่ำๆน้ำแล้วแต่เนื้อข้างในก็คือนุ่มไปเลยอร่อยมากบ๊วยก็ดีมากจริงด้วย แต่ตัวสุดท้ายที่ชิมให้ดูวันนี้ค่ะคือน้องดอกไม้ใครจะคิดว่าดอกไม้ก็ดองได้หนอป่ะก็คือกุหลาบค่ะทุกคน อันนี้นะคะทางบำรุงสุขบอกว่าเป็นกุหลาบดอกใหญ่แล้วก็ออร์แกนิกหมักกับน้ำผึ้งค่ะทุกคนอันนี้คือ3ปีละเพราะตอนไปซื้อมามัน2ปีเนาะซึ่งตัวไซรัปกุหลาบนะคะเราจะเปลี่ยนบ้างเผื่อเป็นไอเดียก็คือชงกับน้ำชาทุกคนอันนี้คือชาที่เราชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเทลงไป และนี่ค่ะคือชากุหลาบ แต่ไม่ได้กินแล้วท้องไม่เสียนะก็เลยอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นชาไซรัปกุหลาบค่ะ เนี่ย ก็เหมือนกับเราใส่ไซรัปกลิ่นต่างๆลงไปนั่นแหละแต่บินรู้สึกว่าพอมันทำเองอะกลิ่นกุหลาบมันมีความธรรมชาติไม่ chemical ขนาดนั้นก็เลยชอบแล้วก็ สามารถเพิ่มโทน floral ให้กับชาได้ แต่บินว่าใดๆนอกจากกุหลาบอะตัวอื่นก็สามารถใส่ไปในชาได้นะแล้วทุกคนชอบอย่างบิมบางครั้งที่เราบิมทำชาพีชเองก็คือชงชาแยกแล้วก็เอาไซรัปพีชใส่ลงไปก็จะหอมพีชขึ้นจริงๆอร่อย และนี่ค่ะก็คือการทำน้ำผึ้งหมักของเราในวันนี้นะคะก็เผื่อเป็นไอเดียเนาะก็อยากเอามา sharing ทุกคนค่ะเผื่อเป็นไอเดียใน summer นี้ค่ะว่าใครอยากหมักดองอะไรก็ทำเลยค่ะเพราะว่าบางคนอ่ะเคยมีคนบอกว่าแบบอยากหาไซรัปกลิ่นที่มันธรรมชาติทำยังไงซื้อก็ได้หรือว่าทำเองก็ได้ทำเองก็ไม่ยากเปล่าอาจจะต้นทุนสูงนิดนึง แต่ว่าก็จะได้ไซรัปที่ถูกใจไงอย่างบิ๊มอย่างเงี้ยอยากหาไซรัปพีชที่ถูกใจกินก็หาค่อนข้างยากก็หมักเองรู้สึกว่าถูกใจที่สุดแล้วค่ะอย่างที่บอกค่ะทุกคนไม่ต้องเอาไปชงกับโซดาก็ได้เอาไปใช้ทำเมนูไหนก็ได้แล้วแต่ตามใจทุกคนเลยค่ะแต่ว่าหมักเองอร่อยจริงๆนะก็เผื่อวันว่างๆใครอยากทำค่ะแต่วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ล่วงเลยเวลามายาวนานลูกฉันก็หิวข้าวแล้ว ต้องไปให้ข้าวลูกค่ะตอนนี้ไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ และตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะบิ๊มกินแหลกมีสติกเกอร์ไลน์นะคะทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ฝากอุดหนุนน้องด้วยนะคะซึ่งสติกเกอร์ไลน์แล้วนะคะสามารถใช้ใน conversation อาหารก็ได้เช่นถ้าใครไปกินเค้กร้านนี้มาแล้วเพื่อนถามว่าเป็นยังไงแกส่งกลับไปเลยค่ะว่า creamy มากหรือว่าใช้กับสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนได้บะหมี่บอกว่าถ้าเป็นหนูด้วยใช้ว่าแกเมื่อคืนแกกับแฟนเป็นยังไงบ้างหนูจะส่งคำว่าฉ่ำบอกโอเคสติกเกอร์เราใช้กับ conversation ไหนก็ได้ค่ะหรือถ้าใครเอาไปใช้แล้วอยากแนะนำอะไรข้างล่างเช่นว่าสถานการณ์นี้ก็ได้นะคะพี่บิ๊มสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะแต่วันนี้ไปแล้วค่ะฝากสติกเกอร์ด้วยนะคะเย้เย้
มีคนตรวจเช็คผลงาน
ใช่ทุกคนเราเปิดทุกวันใช่ไหมอ๋อแล้วก็ปรึกษากับพี่ยุ้ยและฮันนี่บูคาเฟ่เขาก็บอกว่าพวกอกล่องกับพวกอะไรที่น้ำตาลหวานจัดๆไม่น่ารอดแบบ 2-3 วันน่าจะขึ้นแอลกอฮอล์วันนี้ก็เลยมาลองดูน้องลิ้นจี่เวอร์ที่3นะคะชิมค่ะทุกคน เหลวใช่ ยังรอดอยู่
หรือมันต้องกินระยะนี้มันจะทิ้งไว้เป็นปีไม่ได้ไง
ไม่รู้ว่าต้องกินระยะไหนแต่ระยะนี้ระยะอร่อย <laughs> มันก็หวานเปรี้ยวหอมมากหอมลิ้นจี่สุดๆอ่ะดีแต่ยังเล่าอยู่นะพี่ยุ้ยนะเดี๋ยวรออีกวันสองวันพี่ยุ้ยไปอกล่องอ่ะเธอน่าจะไปคนแรกแต่ฉันชิมอกล่องด้วย